โปรโมชั่นใหม่ราคาโดนๆจาก OverTopup ราคาอยู่ที่หน้าจอแล้วครับ ราคาถูกขนาดนี้ไม่จัดไม่ได้นะครับ และนอกเหนือจาก Slam Dunk เนี่ย ทาง OverTopup ก็ยังรับเติมเกมกีฬาต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น FIFA Mobile เอ็น บี เอ ยู เอฟ ซี และเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ หากว่าสนใจก็กดไปที่ลิงก์ด้านล่าง หรือ แอดไลน์ไปทางหน้าจอได้เลยครับผม สวัสดีทุกคนพบกับผมซีลอตและ
ตัวมัน
Slam Dunk Mobile ครับวันนี้ผมมาสองคนอีกแล้ว เพราะว่าแต่ว่าเพชรก็พูดได้ปกตินะ บางทีน้องจะไม่กล้าคุยครับ ก็มันต้องเล่นทีมอะนะ ต้องตั้งทีมท้าดวลอะ มันอ่านไหนๆอัดคลิปแล้วก็เล่นเอาวัสดุศักยภาพรูนไปด้วยเลยนะครับ วันนี้เรามาดูว่าผมจะได้เล่นอะไรนะ ก็ไต่แรงน้องเนี่ยขยันกันมากกว่าผมเยอะนะครับ น้องไปไพ่ตายกันหมดแล้ว ผมยังต้องไต่ต่อจากซุปตาไปไพ่ตายก่อน ถึงจะได้เพชรนะครับ ก็ย้ำอีกครั้งนะ ทุกคนเล่นเพื่อเอาของนะครับ ตอนนี้มีตั้งทีมท้าดวลเร่งเครื่องไต่แรงนี่ได้เพชรเต็มเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าลืมเล่นกันนะครับป่าไปชมเกมมาได้เลยเป็น search นานนะครับ เพราะมันเป็นเล่นทีม เดี๋ยวตัดไปที่แมตช์เลย เอาละเจอแล้วทุกคนมาเหมือนจะเป็น main center นะคนนี้ เหมือนจะเป็น main center
นะ เขาจะเล่นตัวอะไรเนี่ยอาคางิสอง
อาคังเหียน้องเล่นอะไรอ่ะ พี่อยากเล่นฟูจิมะ
พี่อยากเล่นฟูจิมะเหรอ
อืม เพราะว่าช่วงนี้ทำคลิปให้คนดูดูพยายามเล่นตัวให้มันแบบว่าไม่ซ้ำกัน
แต่เห็นเขาบอกว่ามันจ่ายช้าลงนี่พี่พวกไฟการ์ด
อืม อ๋อเหรอ ตอนนี้ผมอัดคลิปแรกไปแล้วนะทุกคน แต่ว่าด้วยความที่ฟูจิมะตัวแรกเนี่ยมันอัดไม่ทัน อันเนี้ยอัดแก้ แต่ว่าแต่ว่าเกมที่สองอ่ะ คือผมจะพูดว่าผมอัดฟูจิมะไม่ทันใช่ไหม ก็ผมกลัวทุกคนไม่หนุก ถ้าไม่ได้อัดสด ก็เลยมาอัดอันนี้แก้ เพราะฉะนั้นเนี่ย
เจ
เกมต่อไปอ่ะที่ผมที่ผมเล่นเนี่ย ผมจะพูดว่าคลิปแรกขออภัยด้วยนะครับ เอ้ยไม่เกมแรกขออภัยด้วย แต่ว่าอัดให้แล้วนะทุกคนมาเมียคางิรุคาว่าฟูจิมะนะฝั่งตรงข้ามเป็นโคงูเระซากุระงิมาจากต่างชาติ
เจ
เฮ้ย ทีมสามเลยเหรอ
เราเจอทีมตามแล้ว
ทำไมมันเจอทีมสามได้อ่ะ เรามาสองคน
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาล่ะครับทุกคนทีมสามจากมาเลนะครับ เรามากันสองคนไทยแต่ทำไมเจอมาเลทีมสามได้ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ยิงก่อนเลยละกันนะหวานเจี๊ยบเลยฟูจิมะยิงแม่นอยู่นะเนี่ยพี่แวนคงเลยครับ นี่แน่ เรียบร้อย มาทีมสามเหรอ เจอพลังช้างศึก แอบจ้วงนะ ผมใส่รูนสติลมานะผมลืมบอก นั่นแหละ แอบยิงเหรอ เอาล่ะ น้องก็ยิงสแต็กแถมไม่มีใคร โอ้โห มาเลมาทีมสามปิดเราไม่ได้นะครับ เจ็ดแต้มแล้ว ผมใส่รูนสติลมาเต็มเหนียว อ้าว แล้วน้องไม่เหม่อครับ ซากุ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อน แหม่ รู้ทัน สวยเลยนะครับ เบี่ยงตัวยิงแบบนี้ เก้าต่อศูนย์ ทางฝั่งมาเลไหวหรือเปล่านะครับ อุ้ย นั่นแน่ เอาครับ เขาตีมาแล้วนะครับ ตีไข่แตกเป็น เก้าต่อสอง เฮ้ย น้องแว่นถ้าเอื้อมตบอ่ะ เรียบร้อย <laughs> น้องแว่นล้มแบบนี้ ไม้ตายผมมาอย่างรวดเร็ว แต่ผมไม่ได้ใส่เสียงเชียร์นะ ผมต้องการรูนให้ความแม่นแบบนี้แหละ อุ้ย
อุ้ย
หมดเลย สปินหมด เมื่อกี้ใช้เล่นใหม่ ลงบอกไม่ได้แต่มันโล่งนะครับ มันโล่งแบบนี้ก็กดอันติรอเลยนะ ผมใส่ให้ยิงสองยิงสามแม่นแหละ ผมเลยไม่ได้ใส่เสียงเชียร์นะครับ ลูนิซากุลงแล้วนะครับ เขาพยายามเล่นกึ่งไอโซนะ แต่ว่าเรานำเยอะครับ เอาสแต็กจากน้องดีกว่า ง่ายกว่านะครับ หมายถึงว่าเอาอันติจากน้องดีกว่า รู้เขาว่ามันทำแต้มโหด แล้วแป๊บเดียวอันติมันจะมาแล้วนะครับ แพทใหม่เหมือนว่าฟูจิมะไม่ต้องใส่เสียงเชียร์ก็จัดไปแสงมาพร้อมเอื้อมตบพอดี
อุ้ย
ตบปุ๊บแสงแตกเลยครับ แล้วก็ผมได้ท่าขว้างบอลใส่เพื่อนแล้ว ปุ๊บเสร็จปั๊บ นี่ผมหลุดเลยเนี่ย แบบว่าถ้ารู้เขาว่าหลอกจ่ายมันโหดมากครับ อะไรแล้วโฮเลนายยังไม่เข็ดอีกเหรอ ฟูจิมะมันเอื้อมตบไกลมากนะทุกคน ถ้าหากว่าแสงแตกอะทุกคนเห็นไหม ไม่ได้ใส่รูนตบนะ ใส่สติลเลยนะครับ ผมจะวิ่งส่งเสร็จแล้ววิ่งหนีปุ๊บ ไม่ได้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 เอาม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 าวิ่งส่งแล้วก็วิ่งหนี เอาโถส่งผิดคนนะครับ ท่านี้เป็นท่าที่เจ๋งที่สุดของฟูจิมะที่ผมชอบเลยอ่ะ คือวิ่ง แล้วก็ส่ง หมายถึงเลี้ยงหมุนตัวแล้วก็ขว้าง ขว้างเสร็จกดแดดต่อได้อีกหนึ่งทีเนี่ยดูนะครับ ปุ๊บ เสร็จแดดต่อ
กดไม่ติด
อ้าว แต่ <laughs> ไม่มีใครปิดนะครับนะทั้งนี้ เป็นฟูจิมะที่ถ้าเป็นแสงแตกแล้วโหดมาก แล้วรูนมันเอื้อมากตอนนี้ผมบอกเลย รูนทั้งแบบว่าทนสติล บวกสติล บวกยิงแม่น เนี่ยผมแดบทีหลุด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 หมด แล้วชะตาไพ่ตายก็บวกทั้งสามทั้งสอง รูนเลี้ยงหักขาก็บวกทั้งสามทั้งสอง ไม่มีอะไรจะแจ่มไปกว่านี้แล้วนะครับ หักขาสอง สองรูน steal หนึ่ง แล้วก็ทำแต้มทั้งสองรูนเลยนะครับ อ่า แล้วดูทีมมาเลยไม่รู้คุยกันหรือเปล่า แล้วมาทีมสาม ก็ สองแต้มสามแต้มได้หมดนะครับ อุ๊ย โดนหลอกอ่ะ ไม่เป็นไรครับ เรานำเกือบสิบแต้มเลย ก็เป็นอะไรที่ชิลมากนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ หวานเจี๊ยบ อุ้ยไม่ลงครับ แม่ มันเป็น steal อะนะ มันเป็น steal แบบว่า
まぐれがあるか。
มันเป็น steal กับสามแต้มอะครับ ที่ผมใส่
絶対勝つんだ。
แต่ฟูจิมะสามแต้มมันก็ไม่ได้ลงตลอดเวลาอยู่แล้วนะ
決めてやる。
ปึ๊บ ปั๊บ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อุ้ย
ไม่ได้ ไม่ได้ ปึ๊บ ปั๊บ ปึ๊บ <laughs> คือแว่นตามไม่ทันครับ มัน มันส่งแล้วมันพุ่ง รัวๆนะครับ อืม ใช่ลูกสแต็กเหรอเซนโด แม่ซากุมีอันตินี่เองเขาเลยกล้ายิงนะครับ
まぐれがあるか。
โอ้โห
なめんなよ。
พาทัวร์ยับยับ เราจะพยายามรักษาสกอร์สิบกว่าแต้มมาให้ได้ครับ แบบจ้วงนะ อุ๊ย อืม
上等だ。
โห อาคางิ บอกขอบ้างนะครับ นำเยอะเลยอ่ะทุกคน ตัดบอลด้วย เอาพี่แว่นเหม่อนะครับ ยิงรัวๆแบบนี้ เป็นฟูจิมะมันเป็นตัวที่ผมว่า ถ้าร่างสองมานี่ไม่รู้จะยังไงครับ
上等だ。
ตบได้แล้วครับ เอาอาคางิไม่ทันนะลูกนี้ แต่ว่าก็ยังสิบกว่าแต้มอยู่ดีครับทุกคน แล้ว
まぐれがあるか。
ตบได้ ปึ๊บ ปั๊บ แนบไม่ลงนะแหมโดนรบกวนแล้วรอบนี้ อาคางิดังก็ยังไม่ลงอีก โดแอบแซบแล้วหรือเปล่าลูกนี้ นั่นไงครับ ไม่ลงหรือเปล่า เรียบร้อย ซากุมีอันติสองทีนะ จริงๆแล้ว แต่ว่าแต้มแบบนี้ผมยิงสดเลยแล้วกัน ไม่ลงครับ โอ้โห กะจะปิดงานหล่อๆ ยิงสด <laughs> น้องจะจ่ายอีกที จะปิดงานด้วยลูก 3 แต้มครับ แต่โอ้โหทุกคนมาเลมา สาม คนแต่พวกเรามา สอง ทำได้ดีนะ เห็นไหม นี่ แต้มห่างเกิน สิบ แต้มนะครับ ทีม สอง เจอทีม สาม ถือว่าพวกเราเล่นได้ดีมากๆนะผมไล่ตบวงเลยน้องก็เข้าไปไล่ตบวงในนะครับส่วนอาคังอีก็ทำหน้าที่ rebound ได้ดีเก็บบอลด้วย เรียกว่าสบายเลยนะครับเกมนี้ฟูจิมะผมอยากเล่นลงคลิปให้ทุกคนดูมานานแล้วนะครับว่ามัน ยังเล่นได้อยู่นะแม้ว่ามันจะส่งช้าแต่เรื่องการทำแต้มการแดดหนีคนเนี่ยใน rank ที่ต่ำกว่า slam dunk อ่ะผมว่า มันยังตามจับตัวยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยเกมแรกเดี๋ยวไปดูเกมต่อไปได้เลยครับผม มาทุกคนเกมสองเกมแรกโอ้โหคือ เกมแรกต้องอัดนะผมกดอัดไม่ทันนะ เป็นฟูจิมะไปก่อนนะเกมสองผมได้เล่นจุนอีกแล้วนะครับ อย่างที่บอกครับว่า ยังไงยังไงก็ไม่ค่อยมีคนเล่นเซนเตอร์นะทุกคน ต้องเข้าใจกันนะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ย เน้นตำแหน่งอื่นเป็นหลักนะ มาผมเล่นเซนเตอร์เองไม่มีปัญหาผมชอบจุนมากรอร่างแอดวานซ์อยู่ มาหรือเปล่าก็ไม่รู้ กินอยู่ไหมไม่รู้นะครับ ปึ๊บ อืม เอาครับเซนโดเล่นกับจินอยู่ เลสองโดนตบโอ้โหผมเก็บไม่ได้ครับ นั่นแหละผมจำบอลช่วยได้อยู่
まぐれがあるか。
อ๋อโดนสอง
絶対勝つんだ。
แม่ ครับเซนโดเล่นกับจินไหว อืม ลูกเขาว่าเหรอ ลูกเขาว่าลูกแรกลงไหมลูกนี้ลูกสแต็กใช่ไหม
上等だ。
เอาจินทำดีครับเราช่วยกันเก็บ จินบอกไม่ขอรออะไรแล้วขอยิงเลย <laughs> โอ้โหผมรีไม่ทัน
嘘。
รออยู่นะจ๊ะ อืม กะแล้วว่าผมอยู่คนเดียวต้องเล่นอย่างนี้ ไล่ หลอกโอ้โหจ่ายไกลจัด เอ้าแล้วสวยเลยกวนโอ้โหโดนกวนลงครับโอ้โห มาครับ จินมาละ ดูสิ เอ้ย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 ดูเขาว่า
まぐれがあるか。
สองอีกแล้ว Oh my gosh โอ้แล้วจินผมตบดีจริงๆนะต้องบอกเลย
決めてやる。
แล้วจินบอกจัดเลยละกันโอ้โหได้ยิงจังหวะแรก โอ้เสียดาย ถ้ายิงแบบไม่แดดสองทีนี่เจ๋งเลย อืม ถ้าแดดทีเดียวนะเมื่อกี้จินหวานเจี๊ยบแล้วดันไปยิงแดดสองทีครับ ไม่เป็นไร ได้อยู่ ไม่เป็นไรเอ้าจังหวะทีเผลอ มีจังหวะทีเผลออยู่ เอ้ยเอ้าเมสซี่ก็ทีเผลอเหมือนกัน นะไม่แพ้กันเลยสองคนนี้ เราเสียเปรียบไปเดี๋ยวเรามีลูคาว่านะครับ หมายถึงว่าเขามีลูคาว่าแล้วผมโอ้โหจินยิงบอลตกทางนู้นผมก็ไม่ไหวนะครับ เอ้าโอ้ทะลุตัวไปนู่น ไม่ถูกระยะนะครับ จินเริ่มอยากยิงมากเกินไปหน่อยแล้วตอนนี้ ไม่เซตซึงเซตบอลเลย เอนโดก็ยังโดนตบอยู่แล้วจินว่างแล้ว เออเอายิงเข้าไป ยิงเข้าไป ยิงเลยเพื่อน โอ้โหนี่ก็เดาเก่งเหลือเกิน อ๋อโอเคโอเคกวนกวนไว้ก่อน เอ้ยสวยยิงไหมเพื่อนยิงไหม เออนั่นแหละยิงไหม ไม่มีอะไรเสียแล้ว ยิงไหมเพื่อน ยิงเลย ยิงมา ยิงมาเพื่อน เออเอา ดีมันปวดมือข้อมือด้านหมดแล้ว อืมเร็วเกินไปนะครับ ไม่อยากใช้หมับเก็บเอาไว้หมับมิซี่เวลาอันติ จินบอกเอาอีกแล้วนะครับ แต่ลงแล้วครับลูกนี้ในที่สุดก็นำนะ มิซี่อันติมาแล้วลูกโอ้โห my god ใครจะไปรู้ว่ามันจะยิงจังหวะนี้ นะใช้ได้ใช้ได้ ดันไว้ก่อนนะครับให้ซันโดเล่นง่ายๆไปวิ่งเกะกะไว้ก่อน เอาล่ะมิซี่ไปลุมดีกว่าอุ๊ย โอเค สวยแล้วนะครับ แต่ว่าผมรีได้แล้ว ผมยังมีอันติอยู่เฮ้ยโดนตบแล้วลูกนี้จินไม่เป็นไรได้อยู่ จินบอกขอหน่อยละกัน ดีมากดีมากดีมาก ฝั่งข้ามเหมือนไม่ตบนะครับ
容赦するなよ。
โอ้ไกลจัดผมไปไม่ทัน โอ้ย เออจินไม่รู้ว่าไงครับแดดสองทีอ่าซากุดันปล่อยมือทันพอดี คือถ้าซากุไม่ปล่อยมือจะถึงนะแต่ว่าเขาเดินปล่อยมือแล้ววิ่งกลับครับ สวยมากจินบอกว่า อย่าว่าฉันนะ จินบอกยิงโอ้โหแต่ข้อเสียคือยิงข้อดีคือตบเก่ง เล่นเกมรับดี ข้อเสียคือ พอยิง ซีซัวไปหน่อยนะครับ แต่คือต้องยอมรับว่าเขาตบดีนะเขาช่วยตบเป็นสี่ได้หลายลูกอยู่ ถ้าเขาแบบว่าใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆว่า ได้บอลมาก็อย่ารีบร้อน เออเนี่ยนะ เดี๋ยวก็ได้ยิงนะ ตบดีแล้วนะครับ โอ้ my god แต้มสุดท้ายแต้มชี้ชัย ส่งไปส่งมาจินนันติผมว่าชนะอยู่ อืม จินบอกไม่สนนะเอาก่อนเลย โอ้โห
ナイスパス。
ยังอีก จิน
待ちくたびれましたよ。
จิน
ナイス。
โอ้ ใครถือบอลไม่สิถือบอล โอ้เซนโดวับเงามาพอดี ผมก็ไปหมับไม่ทันนะครับ โอ้ตายแล้วเกมนี้ หัวใจเต้นแรงเลยนะ โอ้ยจินกลัวเพื่อนไม่ตื่นเต้นครับ แล้วดูผมเป็นจุนเป็นตัวเก็บตกได้ไงเนี่ย เกมนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมากมายนะ แต่ว่า โหจินนี่ตบจบตบดีนะ แต่ว่าจังหวะยิงเหมือนเหมือนแอบแซบมากไปหน่อยนะครับ ไม่งั้น จะดีกว่านี้นะครับ ก็เป็นไงทุกคน สองเกมสามเกมผมเล่นตัวไม่ค่อยซ้ำกันเลยนะ มีฟูจิมะด้วยอะไรด้วย ก็หวังว่าจะชอบกันนะครับ เกมแรกขออภัยที่อัดไม่ทันนะ แต่ว่าก็คือไม่ได้อัดสด แต่ก็ยังได้ดูผมเล่นอยู่เหมือนเดิม ไอเกมสองอัดสดทันแล้วนะครับ มา ไงฝาก Subscribe ด้วย ขอบคุณที่ติดตามมาจนถึง อี พี สาม รอ อี พี หน้าวันนี้ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย